ทำเกี่ยวกับตกแต่งรถตู้เลยแหละ
ว่าแกทำงานที่ไหน
รถตู้ รถตู้
ใช่
เอาเกี่ยวได้
ตู้
ใช่
โอ้เอาแล้วครับ
เอาวี ไอพีอย่างนี้เหรอ
ใช่
แกแกทำงานที่ไหน
บอก แล้วมันคือทำไงทำฝ้าทำรอบคัน
ไอ้พวกไอ้รอบคันทำแต่ฝ้าไม่ได้ทำ
ทำลำโพงด้วย
ฝ้ามาสั่งที่บริษัททำเป็นบริษัทเลยบริษัทใหญ่เลย
แกเป็น เจ้าของบริษัทไอ้แบงค์
บ่บ่บ่ได้ตกแต่งภายในเลยมั้ง
แต่ตกแต่งภายในแต่ว่าเห็นหัวหลักๆแค่เลย
รถตู้ทำอะไรเอาเบาะ
โอ้โห
เบาะถ้าเพื่อนทำเป็นรถ
แบงค์
วี ไอ พี อ่ะ
แบงค์
ได้
แกเป็นเจ้าของบริษัทมึงเห็นแกทำ
โอ้แต่พูดถึงว่า
ชุด
อยากรู้แค่ว่ามันมันทำอะไรบ้างรถตู้ถ้าตกแต่งมันก็
ก็คือ
สเกิร์ตถูกไหม
อ่า
เอาเปลี่ยนเครื่องเสียงทำเบาะทำอะไรก็ทำหมด
สเกิร์ตนี่ก็ต้องก็มาเอาง่ายๆก็คือแบงค์ที่เราแค่เน้นหลักๆคือเบาะรถตู้เลยเอาแค่นี้พอ
เอายังไงรถตู้นี่เจาะจงไหมยอดโตต้าหรือว่าฮอนด้าหรือว่าทุกอย่าง
ส่วนมากบ้านเรา
หกแปดนะครับ
โตต้าโตต้าสิบสาม
กับนิสสัน ที่นั่งนั่นแหละสิบสามที่นั่งมาทำเป็น วี ไอ พี แปดที่นั่งมั่งไฟฟ้ามั่ง
ประตูไฟฟ้าอะไรเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละแต่ก็คือไม่ได้ทำประตูทำแค่เบาะหลักๆกับกับภายในกับปูพื้นใส่เบาะเงี้ย
มันเป็นโรงงานใหญ่เลย
โอ้
ทำรถตู้นี่โรงงานใหญ่
แปดหกนะครับ
โอ้แบงค์ชุดหนึ่งอ่ะไม่ใช่ว่าชุดละสี่ห้าพันชุดหนึ่งชุดละเป็นแสน
รู้อยู่
วันหนึ่งผลิตได้กี่ชุด
อ๋อไม่ไม่
โอ้ลูกน้องเป็นร้อยคน
อ๋อคือผลิตส่งออกไม่ได้ตกแต่ง
ก็ส่งทั่วประเทศบ้านเรามาเอาที่
แล้วมาตกแต่งด้วยไหม
ลูกน้องเป็นร้อยต้องได้คนหลายๆชุดเดี๋ยวมันค่อยอยู่
ตกแต่งด้วย
เฮ้ยไม่ต้องคิดอย่างหรอก ก็อยู่มากับพี่โอ้โหก็อยู่มาด้วยกันคนแค่นี้เนาะเดี๋ยวนี้อยู่กับทุ่งแบนนี่แหละบริษัท
ครบวงจร ที่ไหน
สองบริษัทคนแต่โรงงานก็
เอาเปิดเอาโรเบิร์ตยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าโบเอาโมงเข้าไปโอ้ยโมงไม่ข้าม
วันเสาร์
ไม่ได้กอไม่เห็นไปเลย นะ
ตรงไหนสมัยก่อน
ไม่ได้กอก็ไม่เห็น
ตรงไหน
เดี๋ยวนี้
ไม่ไหน
เห็นบางทีก็นอนอยู่ อยู่สนามก็ไป
ไม่ใช่
เขาไม่ไปทำงาน
เข้ามั่งไม่เข้า
ไม่เข้าไปก็ได้
ก็แล้วแต่ก็คือ เอาง่ายๆที่เป็นอย่างนี้ได้ก็คือเท่าแก่เป็นเพื่อนหมด
เจ็ดแปด
ทำมาด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยแม่งเข้าใจความหมายมันตั้งแต่ตั้งแต่ อืมอยู่ตั้งแต่เป็นลูกน้องมาด้วยกันอ่านั่นแหละ ก็สร้างกับแกมาเนี่ยแต่เขารวยเขา
เอาครับเอาโรเบิร์ตยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าโบมงเข้ามาเรียบร้อย
เข้าใจความหมายไหมเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะบ้านเราเลยทุกวันเนี่ย search เข้าไปก็เจอเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
แต่ว่าเรามาด้วยกันเราไม่ได้คนเดียว
แบงค์แก
เขาก็ทำคนเดียว
แกบอกว่า ไปใกล้สนามไหนแกบอกไปเช่าโรงแรมนอน
เอาเปิดเอายกเข้าไปพี่แมวมงเข้าไปเอาเจ้าโบเกี่ยวได้โรเบิร์ตยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าโบเอามงมาเรียบร้อย
ก็ช่วยกันทำไง
ใช่
ไม่ใช่ว่าเขาทำคนเดียว แต่แค่ว่า
เราก็มันก็เลยมันก็เลยจะง่าย
แต่แค่ว่าตอนตอนสร้างสร้างตัวเขาเป็นคนลงทุน
ถูกเขาก็เอา
เขามีเงินลงทุน
เขาเป็นเท่าแก่เราเราก็พา
เก้าเจ็ดนะครับ
ตามมาเข้าใจความหมายไหมก็อยู่กับลูกน้อง
ก็เหมือนเพื่อนช่วยกันนะโอเคโอเค
เอามงไปว้าวมงไม่ข้ามอีกโอ้
น้ามีก็มี
ใช่ใช่
ถ้าน้ามีเขามีช่วยกันทำก็เป็นคนละครึ่งขึ้น
ใช่ใช่แต่เขามาก่อนก็คือเราก็ต้องต้องต้องอยู่กับลักษณะมันก็ธรรมชาติไม่ต้องคิดอะไรมาก
แต่เขาก็น่าจะไม่ทิ้งถ้าเราจ้างมาด้วยกัน นอกจากกับพวกพี่ดีนะ
ไม่ถ้าเป็นคนอย่างคนอื่นตอนนี้เขาก็ไล่ไล่หนีไปแล้ว
เอออยู่ทำไมเหี้ยไม่ทำเหี้ยเลย แม่งเตะแต่ก็อย่างเดียว บางบางทีไม่เข้างานด้วยอะไรเงี้ย
บางคนว่าเออทำงานไม่ทำแต่คืออย่างวันเสาร์เนี่ยถ้าลูกค้าไม่เยอะเราก็นอนได้อย่างเงี้ยพี่ ก็เหมือนพวกก็เหมือนพวกรองอะนะ
ไม่ได้
แกเป็นผู้คุมเรือนจำบางขวางเลยนะ เป็นผอเลยนะผอคุมบางขวางเลยนะ ก็ใหญ่ที่สุดอ่ะคือแกกินรถใช่ไหมแกไม่ไปกินรถอื่นแล้วแกกินที่แกก็มาหาสารแล้วก็เลย ถ้าแกออกมาอย่างนี้แกหนีธรรมดา
เป็นสมัยก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งเยอะ
ใช่ ถ้า
ไอโจมันจะลงแทนพี่แมว
ถ้าแกไม่เป็น
เจ็ดต่อสิบนะครับ เอาเจ้าเหลือเสิร์ฟไปเอาเจ้าโบ้เปิดได้อยู่
ฮัลโหลใจเย็น
ค่าตรง
ระเบิดยกมาเจ้าโบ้เอามงเข้ามาเรียบร้อย
ไอ้พวกบังบีไอ้โป้มันก็อยู่นี่หมด อ่าใช่ผมไม่เคยไปสั่ง บางคนจะเอาเดือนเท่าไหร่ พอเดือนเท่าไหร่
กินอะไรก่อน
ไอ้พวกเดือนห้าหมื่นเดือนละแสน
สิบต่อเจ็ด
ค่าข้าวเขาโทษค่าอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ติดเขาเก็บ
เอามงไปโอ้เจ้าโบ้เกี่ยวได้ระเบิดยกเข้ามาเจ้าโบ้มงมาเรียบร้อย
ไอ้นั้นคือเป็นผอเรือนจำผอเรือนจำถ้าทฤษฎีกรมอ่าเขาจะขึ้นไปอีกแกก็ไปโรงเรียนอีก มันมาทางอ่าอันนี้ด้วยกันกับตำรวจไงมันก็
แต่คนก็ต้องเข้าเข้างานเพราะว่านานๆทีเขามีทัวร์ไป
มัน มันต้องเข้าไปมันต้องเข้าไปเพราะเขาเขาเพราะแกเป็นคนควบคุมเรือนจำต้องไปตรวจต้องไปดูอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้
ต้องมีหน้าที่ แกแกจริงจัง
แล้วแต่แล้วแต่
แกจริงจัง
เจ็ดสิบเอ็ด
พวกนักโทษบอก ดูแล้วอ่ะ
เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าโบ้ปักเข้าให้
เกมเกี่ยวมันต่างกัน
มีไปเล่นมาเล่นโลกก็ได้มั้ง
ย่านย่าน
ไม่ผมอ่านมาแล้วว่าที่บอก แล้วผมอยู่นี่เฉยๆเนี่ย โดดสูง โดดสูงไม่ใช่ผมเห็นตั้งแต่เสรีไทยแล้วผมเห็นแต่ไทย
อืม
ตำรวจก็เห็นแล้วแต่ตำรวจเงียบเอง
เอา
ไม่
ทันอยู่เอาแปรมา
อ่านอ่าน
แต่พวกนี้ดีอ่ะ
อ่านโอ้ก็ดีเลย
ดีเห็นตั้งแต่เสรีไทยแล้ว
แต่ก่อนก็ว่ามันโห
ข้ามหัวก็ดีใช้ได้
ก็เบรกกระพือ
ต้องอภิวุฒิแล้ว
แต่นี่คือดอกลงเยอะไงเมื่อก่อนตีไม่กระพือ
ก็ธรรมชาติก็เริ่มคนเราห่างซ้อมอ่ะ
ตอนผมก็เตะไงผมก็เตะ
สอบหาสอบให้ลงรายการเนาะ
ตอนให้สีไทยก็เป็นตำรวจ
มาที่นี่
แต่ว่าโต้งตีโต้
บอมาที่นี่
อภิวุฒิลงไหนวะ
มาที่นี่เกมเกี่ยวเขาเกมเกี่ยวสองคนไม่ได้เขาร่างกายไม่ได้หรอกในกระสุนเขาไม่ได้
น้าแมวตีอยู่แค่พื้น
ใช่ ถ้าเวทที่เราจะไปตีก็ต้องเวทคุมใหญ่กว่าเหลืออย่างกระติบอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเราได้
เจ็ดเจ็ดนะครับ
ขอขอขอตัวคี
คีแมน ไอ้เนี่ยมันโดน อย่างไงถ้าอย่างนี้ก็ถ้าเวทนี้ก็ต้องเป็นไอฟอนเนี่ยได้
ลาดเถิบกินเขาบ้างดิ
ไอ้
เฮ้ยอะไรไอ้ไอ้วะ เรียกกันตรงข้ามเลย
เพื่อนผม
มันจะไปหัวล้อ
ไม่ได้หัวล้อเรียกไอ้เฉย ผมเรียกไอ้หน่อยดิไอ้เต้ยดิ
จะจ่อไอ้เบิร์ดแม่งก็ยกได้ได้ใจเลย
เฮ้ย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 
เตะเลยโป้เตะเลยเตะเลยเตะเลย
เฮ้ยแสนเดียวแสนเดียว
เปิดเอายกเอามงไปโอ้โหมงดีนะครับ
อย่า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 
ตูดนอนสนามเหมือนเดิม
เดี๋ยวข้าวข้างก่อนข้างก่อนเลยขอค่ารถสี่สิบบาทครับ
เดี๋ยวมันก็ละเมอยุงกัดเงาขาเกาอะไรก็ไม่รู้ เอาไว้
เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
ของนี้
เดี๋ยวไปไป
เลย
เอาเจ้าโบเกี่ยวได้เอาโรเบิร์ตโอ้โห ไม่ได้นะครับ เอาครับไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ ทักทายสุขสันต์ศรีหาบุตรนะครับแชร์แล้วครับแอด เชียงใหม่ชัดเจนครับขอบคุณมากครับที่แชร์นะครับ
มึงดึงไปแล้วมึงอย่ามั่วไม่ดึงเลย
แปดสิบเอ็ดนะครับ เอาเจ้าเหลือเสือไปเอาเจ้าโบเปิด เอาโรเบิร์ตยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าโบปักเข้าให้เรียบร้อย
มีแล้วผมมีว่าแจ้งหางผมสี่ตัวหน้าตัวหลัง
สิบเอ็ดแปดนะครับเอาเปิดหัว เอายก เอามงไปโรเบิร์ตเกี่ยวเข้าป่าเข้าดงงู
เหลี่ยมเหลี่ยม คุยเลย ยาวยังคุยเลยยาวเลิกคุยเลย
เลิก
โอ้โหนั่นไม่ได้อันนั้นไม่ได้
ทุเรศที่ไหน
เอาไปแต่เงาบนบนเลยเจ้า
แปดสิบเอ็ด
พ่อไอ้เจ๊กูบอกว่าว่า
มันเป็นเรื่องปกติตลอดนะ
ยาวไม่ได้เลย ตอนนี้ไม่
ที่แต่เล่นให้ มาเดินมาบอกพี่แต่ว่าไอ้นี่ไม่พี่ไอ้นี่อยาก ไม่ผ่าน
เหลี่ยมอะไรแล้วแต่ เหลี่ยมเนี่ยทุกคนมีหมด รู้แค่รู้หรือ
ไอ้ สุชัยมาจากนู่นเหรอ ไม่ใช่สุชัยสี สุชัยสีชมพู
อ๋อเขียวเขียวเหลืองนี่หว่า ไอ้ผู้เอกก็เลยลงกันสองล้านเฮ้ย
สองล้าน
นี่ไงกูตีเนี่ย
ไม่กูรอดูว่าใครจะยกเท่ากันกันวะ
เขาเลยยกไม่เป็นด้วยเนี่ยเขายืนอยู่หน้ามันยกเป็นเหรอ
ไปข้ามอย่างเดียวอ่ะตัวตี
เอ้า อยู่ปีนังนี่เป็นเบอร์หนึ่งนะ
เออ
อ่า
เขาไล่
ปีนังเป็นเบอร์หนึ่ง
ฟังนะเขาไล่ตีกลับมาหลายรอบแล้วอยู่ปีนั้น
แปดสิบเอ็ดนะครับ
ไปไปไปสาทรตั้งแต่เก้าโมงเช้าเขาสนามสี่โมงแรกอ่ะ
เอายกขึ้นมา
พอผู้กองมากผู้เก้าหนี
เอาแล้วอยู่ที่เอายกล้น เปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าโบ้ปักเข้าให้เรียบร้อย ไปอยู่นอนไหนครับวันนี้
ลูกแต้มหลายเทียแล้วไม่มีทาง
วันนี้นอนที่
แต่ธงแกถูกแล้วตอนแรกผมไม่หยุดเลย
ที่ไอที่ห้องนะครับ
ก็ใช่ไง
ห้องแอดมินอยู่แถวสุขสวัสดิ์แถวใกล้สนามตะกร้อพุทธบูชานะครับ สิบเอ็ดแปดนะครับ
แม็ก เมายา ไม่พูดไม่จาง
เอาเปิด
เอ้ย
เอายก เอาโมงเข้าไปเรียบร้อย
ดูดิ แม็กแม็ก อยู่คน อยู่คนเดียวเงียบแล้วคุยกับใครไม่รู้ อยู่ว่าเบิ่งมาดีๆนะ
ออกคนละเกม
ใครอ่ะ
บล็อกบอลก็บอกตี บล็อกเดียวแพ้ บล็อกเดียวทุกอย่างชนะเตะผู้ใด เตะอาร์ตน้องลีมาต่อสองหนึ่ง
อ๋ออ่ะตรงนี้เก่งขนาดเลยเนี่ย
เลือดไหล จังหวะยังงงเลย
เอาเอาแล้วมงไปเอาจะโบเกี่ยวได้จะโบยกขึ้นไปจะโบมงหยอดเอา โอ้ยเรียบร้อย
วิชากระยกกับพ่ออีหยัง
ป๋าอยู่นี้นอนที่ ไปสุขสวัสดิ์นะครับเพราะว่าห้องพักอยู่แถว ห่างจากสนามตะกร้อประมาณสักกิโลสองกิโลนะครับ ปกติแอดมินอยู่แถวพุทธบูชานะครับแต่ไปทำงานที่บางนาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่แมวมงเข้าไปโอ้จะเปิดเกี่ยวได้ เอามงมาเอาพี่แมวเปิดหนึ่ง
เขาให้ดูเขาเลย
เอาเหลือยกเข้าไปเอามงเข้าไปเอาจะโบเกี่ยวติดเอาโรเบิร์ตยกขึ้นมา เอามงได้ไม่ได้มงไม่ได้เอาพี่แมวมงหยอดเอาหยอดวางตัวเองเอาแล้ว
จับหนึ่งสองตรงนี้เลยวะ หมดแรงวะ
เนี่ยห้ามาร้อยหนึ่ง
อะไรหนึ่งสองลูกหนึ่ง
ได้ไหม
ดีแล้วที่ไม่เตะกู
ออกมาร้อยเดียว ถ้างั้นเราบอลอะไรอีก
เออ ไม่ไม่เสีย
ไม่แกก็จะเป็นอีกแบบนึง แบงก์ก็จะเป็นอีกแบบนึงแกก็ยกได้อยู่ถ้าลูกมันตีได้
ถ้าจะลองช่วยช่วย
สิบสองแปดเอาเสิร์ฟมา เอาเปิด เอายก เอาโมงเข้าไปเอาโอ้ยโรเบิร์ตเกี่ยว
แล้วออกมันไม่พ้นเลยเนี่ย ไม่พ้น ไม่เชื่อผมเองเลย
มาจะฟังมาเนี่ย
เขาฟังนี่ ไม่ไม่ได้ดูเลย เอาไอ้
ขอขอเราเดียวปักเข้าให้ เรียกดูสุด
เออดู
เอาขอขอดูรอบหนึ่ง
เออดูดู
เดี๋ยวกินอิ่มหน่อย
อะไรไปดูขอดูรอบเดียว
เอายกเข้ามาว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อยไหมอยู่ยังอยู่เอาแล้วพี่แมวงงเข้าไปเรียบร้อย โอ้ยนะครับ
ตังเข้ามาไม่หมานนี่บ้าง
เอาละครับไล่มาเป็นเก้าสิบสองแล้วนะครับ
สองเท่าตอนนี้ว่าเนี่ยทำหนึ่งเต็ม
เฮ้ยต้องลุกแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ลุกว่าเตะไม่ดีเลยว่าจะเหลือเลย เป็นยังไงวะ
เออ ตายหาแล้ว
พี่วุฒิพี่วุฒิวันนี้ผมแบงค์อยู่ไหม
เฮ้ย แล้วที่สี่ไปทำงานอีก
เป็นยังไง เอ้าวันนี้วันนี้เห็นว่าเลยนอนเลย
ชื่อต้องไล่ชื่อ
ยังไม่ได้
เก้าสิบสองนะครับ
ฟังนี่ดีกว่า
เอาเจ้าเหลือเสือไปเอาโรเบิร์ตเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าโบเอามองมาเหลือเปิดได้เอายกเอาพี่แมว เอายกหล่นนะครับ ปักเขาให้เรียบร้อย
สารแม่มีแบตอะไร ผมมีแบต
ผมจะทำ
แบตแล้ว
คนมาใช้ลงเสีย
สาม ไม่พอมีสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอละ
คุณสองร้อย
นี่นี่นะ
เออไปอยู่ไปแล้ว
แล้วผมเอง
เฮ้ย มันล็อกอะไรลูกสุดท้าย
มีอยู่เป็นสายชาร์จน้ำเงินนะ
จะมายกดีอะไร
จัดยังไงชาติด้วยอยู่เต็นเย็นเนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวที่หาที่ไม่ได้ เอาเปิด เอายกอยู่ที่เจ้าโบปักเข้าให้ ไม่จบไม่เกมสักทีนะครับแอดมินก็ง่วงนอนแล้วครับ
ว่าไงที่ยากครับรถกระไปครับได้ยังไงผมเป็น
นี่มัน
ครับที่เรียกอะไรไปต่อยพนักงาน ดูกับเมียมาเลยว่ากลับบ้านไม่ไปทำไม
กลับบ้านไหนกลับบ้าน
สะท้อนเหรอ
ไกลเนาะ
เขาไกลไปไหนแล้วครึ่งหนึ่งของพวกเลย
พูดถึงสามสิบสี่โลเดียว
เออประมาณสามสิบโลเลย
ทำไปกับทุ่มแกเนี่ยสามสิบโลเนี่ย
สามสิบกว่า
เอ้า
อยาก
แฟนที่ว่านี่วะ
เห็นบางบอลหาไกล
แฟน
มามาเนี่ย
เก้าสิบสองนะครับ เอาเปิด เอายก เอาหมวกมาเหลือเปิดหัวโอ้ยนะครับ เหลือข้ามไม่ได้นะครับทำไมต้องไปข้ามล่ะครับเจ้าเหลือ
ผมลืมไปป๋า
ผมลืมข่าวแล้วกันนะครับ
หัว
เกมไม่เกมนะครับสิบสองเก้า เอาละครับวัดลูกทำนะครับมงเข้าไปเอาเจ้าโบเกี่ยวไม่ขึ้น
ทางขึ้นมาสิบเอ็ดต่อสิบสองมาอยู่
ตาทำไมมาล็อกลูกตาย จะได้เดียวเฮ้ยล็อกเดียวคุยจะได้เตะนาน
เก้าสิบสองนะครับ เอาโยกเข้ามา โอ้โห
ลูกสี่แม่ปีศาจแค่ติดจีเดเตียม
โรเบิร์ตเปิด เอาโยก ปักเขาให้เอาเกี่ยวหลังเท้า
แม่แม่แม่ไม่เอาเป็นอันนี้แล้ว นี่หมด สามเดียว มีไหมมี เอฟ ซี โจ เอฟ ซี โจ
สิบสองเก้าเกมไม่เกมเอาเหลือเปิดได้อยู่เอายกเข้าไปเอาหมุนเข้าไปโอ้ยเกี่ยวไม่ติด
ลูกสี่ย้ำลูกหลอก ลูกแต้มไม่ได้แต้มจักเทีย เหลือถ้ามันได้แต้มลูกก็ได้นี่ประมาณจะหาหกลูกเลย ลูกแต้มนี่
เกมกดดันแน่
ต้องมาตีคือพวกแม็กวัน แรกๆเราลูกแต้มสามเทียไม่ได้เทีย รุ่นยังเดียวเรื่อง
เจอเกมกดดันแน่เกม
ตอนตอนหาตัวศูนย์นะตอนเขาน้ำหาศูนย์
ตอนนั้นมาศูนย์เลย
ดูหาล็อกดูหา
ยกให้ผมโจนะ
ข่าวพูด
อาเตะกี่เปอร์เซ็นต์ไปคุณเตะ
เก็บเปอร์เซ็นต์ได้อยู่แล้ว
เออเตะกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสองนะครับ
เตรียม
เอามวงมาเอาเปิดหัว เอายกมงไปเอาจะโบ้เกี่ยวได้ เอาละครับไล่มาเป็นสิบสิบสองแล้วครับ
โมแมนถ้าหนีแบงเงินกันว่า อันนี้หนัก โอ้โห
ไม่เจอเดียว
พี่บังสี่ล็อกแล้วเดียว
สิบสิบสองนะครับ เอาแล้วครับอยู่ที่เจ้าโบ้ปักเข้าให้
โจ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  บีโอซี
แต้มสิบเอ็ดนู่นน่ะ
บีสิบสอง
รูปรอรูปรอแต้มแต้มแต้ม
เอ็ดสิบสอง
แต้ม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 
ไม่ชิมหมด แพ้ได้ไงแซกข้าม ไม่ได้ อีกข้างวันนี้เลย นี่ไงไอ้แซกยกไอ้แซกข้ามไอ้บุ๊กยก เนี่ยอย่างนี้ได้ได้สอง
จริงกับพี่อ่ะ แกเตะหรือเปล่า
เอาละครับจะปิดเกมได้หรือไม่นะครับทำให้เจ้าเหลือไล่มากระชั้นชิดแล้วนะครับ
จะจะ
แต้มห่างให้แต้มเดียวนะครับ
เกี่ยวดอก
เตะให้เตะมาดิ
เสมอว่าประกาศเตะ
ไอ้เดี๋ยวผมไปถามให้
นะครับ ที่ผ่านมาปะเนี่ย มาดิ สองสามนัด เสร็จแพ้ข้ามปีใช่ไหม
สิบสองสิบเอ็ดเกมไม่เกม เอาเจ้าเหลือเปิดได้อยู่เอายกเอายกห่างเปล่าเอา
บอกว่ามึงกี่ครั้งก็มาบอกไอ้ยังไอ้ยกให้เราอยู่ เอาล็อกเลยเมื่อกี้ แต้มล็อก สิบเอ็ดสิบสองแล้ว เหี้ยแล้ว
ว่าแล้วไอ้แบงค์ทำไมไม่เรียน
จ่ายตังค์กันหมดแล้วแบ่งตังค์กันหมดแล้ว ออกตัว
สิบเอ็ดสิบสองนะครับ
เฮ้ยรัฐเราแบ่งกระตังกันหมดแล้วนะไอ้แป๊บนะ
ประมาณสิบแล้วเนี่ย
เออ
สิบครั้งแล้วไม่เกี่ยว
เอาละครับแมตช์พอยต์อีกครั้งหนึ่งนะครับสิบกว่าครั้งแล้วนะครับยังไม่เกมนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ด เอาเปิดหัว เอายก เอา ยังไม่เกมนะครับ
<laughs> ไอ้แบงค์นี่ <laughs> เฮ้ย คุยกันหน่อยสองคนเลยนะ
สิบเอ็ดสิบสองนะครับ เอาเปิด เอายก ปักก็ให้ โอ้นะครับเจ้าโบ้บวงหลอกนะครับ
แม่มึงตัวรอดได้เลยวะ เยี่ย ครับ
ย่างไปหามันเลยมันบ่ได้ยินยินหรอก
บอกว่ามัน เขาถามว่าเขาถามว่าถ้าไปจีบพี่จะไปจีบพี่บานโดนด่าแน่วะไม่มีโอกาสสู้ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นลองนะ
พี่จะว่าสู้ไม่ได้มันไม่อย่าง
ต่อนะ
ไม่ได้กันเจ้าก็บันน่ะ มวยบุก
สิบสองต่อสิบสองเมตรไว้ครั้งแรกของเจ้าเหลือเอาเสือไปเอาเปิด เอายก ปักเขาให้เอาเกี่ยวหลังเท้าได้
เฮ้ย เหี้ยแล้ว
โอ้ยจบเกมนะครับ
ขึ้นเงินกันไปเฮาปะเนี่ย
เจ้าเหลือพลิกเอาชนะไปนะครับ
ไม่เหรอ
เอาละครับเดี๋ยวแคทวินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับจบไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ตายละป้าเขา
คลิกนะครับสกอร์ไล่มา ขวาชัยชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบสองนะครับ
เขามาที่ไข่